สามเกลอค่ะ อันนี้ชุดเล็กนะคะ นำเสนอมากเลย ตัวใหญ่บึ้มๆ ราคาเหรอ ไม่แพงเลย สนใจติดต่อมาได้นะคะ ทำยังไง ใช่น้องอนาเปล่าไม่ใช่นี่ ชุดเล็กนะคะ
อย่าไปไกลนะ
น้องมีสุขภาพดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เหมือนกระต่ายเลย ทำไมเหมือนกระต่ายจังเลย เหมือนกระต่ายเลย นี่ เหมือนกระต่ายเลยนะ เหมือนกระต่ายเลยอ๋อ ทำไมเหมือนกระต่ายอะ จะเล่นกับแม่เหรอ เล่นกับแม่หรือไง โอ้ยมากัดแม่หมดเลย กำลังซนเลยค่ะ อะไรอะอะไรอะกัดแม่ไง ฮะ